พูลวิลล่าใกล้หาดบางเสร่ 250 เมตร By the Beach Pool Villa บ้านในโครงการติดทะเลออกแบบมาเพื่อการพักผ่อน เมื่อคุณเดินเข้ามาในบ้านก็จะพบกับสวนสวยๆและสระว่ายน้ำ สามารถมานั่งถ่ายรูปชิคๆริมสระ หรือจะลงน้ำถ่ายรูปในน้ำก็สวยไม่แพ้กัน บริเวณหน้าบ้านออกแบบมาให้มีระเบียงเชื่อมต่อกับตัวบ้าน สามารถมานั่งคุย นั่งชิลกันได้ หรือใครอยากจะเข้ามาตากแอร์เย็นๆในห้องนั่งเล่นก็ไม่ว่ากัน ห้องนั่งเล่นกว้างใหญ่พร้อมไมโครโฟนและลำโพง สามารถร้องเพลง ฟังเพลง เต้น เล่นเกม ก็มาสนุกกันได้ทุกพื้นที่ ครัวตกแต่งสไตล์ยุโรป ดูสะอาดตาน่าใช้งาน พร้อมเคาน์เตอร์บาร์ สามารถนั่งดื่มกับเพื่อนระหว่างรออาหารได้ มีห้องนอนให้ใช้สอย 3 ห้องนอน รองรับได้เริ่มต้น 8 ท่าน มี 2 ห้องน้ำในตัวและ 1 ห้องน้ำแยก พร้อมอ่างอาบน้ำ จะมาพัก มาเล่น มาชิล มาสนุก ก็ตอบโจทย์ทุกรูปแบบ กับ By the Beach Pool Villa Pool Villa 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ใกล้ชายหาดบางสะเลเพียง 250 เมตร ราคาเริ่มต้น 7,900 บาท เข้าพักได้เริ่มต้น 8 ท่าน บ้านสวย ใกล้ทะเลขนาดนี้ จะพลาดกันได้ยังไง